ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการยูริกับกลุ่ม channel ครับผม เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมภาพมันสวยขึ้นจังวะ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ ผมก็ตัดคลิปไปเปลี่ยนภาพ โอเค กลับมากันต่อเลยนะครับ พอดีว่านี่ เอ็น พี ซี มันได้ลูกกันแล้วก็มันโตแล้วนะ นี่ไง เป็นตัวนี้ แป้ง เยี่ยมยอดกระเทียมดองเลยครับ ก็ดูเลยครับภาพมันสวยขึ้นไม่รู้ขึ้นจังใส เนี่ย นะโอ้โห What the fuck, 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 what the fuck เสิร์ฟมา มานี่มามา เชี่ย ไปกันเลยไปกันเลย มาวันนี้จะมาขยาย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ โอเค เดี๋ยวขอ หาทำเล ก่อนแป๊บนึง ขอที่คุณไหน ขอที่คุณไหน ผมขอที่คุณไหน ขอที่คุณไหน เออดูดูดู เปิดแสงมากเกินไปรู้อะไรวะ แป๊บนึงแป๊บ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  ก็ปกติ ทานทานทาน ปามปามปาม เชี่ยนี่ ขึ้นขึ้นขึ้นข้างบน ขึ้นแม่งเลยขึ้นแม่ง ก็ปัจจัยสัมมาชาติไทยโคตรนะ เคเติมผิดอันครับ ผมจะครับ นี่ เฮ้ย เจอ จักรดื้อจักรดื้อจักรดื้อดื้อดื้อ เย้เค โอเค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 นะคะนะคะใช่แล้ว นะครับ โอเค โอเคนะครับครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิป ไม่ใช่ดิ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะแป๊บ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 ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย ด้วยพอดีว่า น้ำมันไหลเลยครับ น้ำมันไหลอยู่ครับ โอเคกลับมากันต่อเลยนะครับ ผม โอเคถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย นะครับผม ครับผม ปั๊บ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  ธนูธนูธนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ หน้ามันใส่ได้หรือยังครับ เรียงว่ามันใส่ได้แต่อันอื่นใส่ไม่ได้ ดูนี่ธนูใส่ได้ ปักปักทอช ปักทอช พัง ให้ใจล่ะ กว้างเท่านี้ก็น่าจะได้เนาะ นะจ๊ะ อืม อืมอร่อย โดนใจ โอเคถ้าเป็นสองระบบก็ต้องขออภัย กันด้วยนะครับ ผม เย็ดแค่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอย่าดังกันได้ไหมครับ ผมเบื่อนี่ คุณดังผมแคสเกมไม่ได้อ่ะเออ ผมแคสเกมไม่ได้อ่ะ คิดดูดิ แคสไม่ได้อ่ะ เออ แคสไม่ได้อ่ะ เออ คิดดูดิ ถ้ากูตัดคลิปตัดไปอ่ะ เฮ้ยเบื่อนะ มันดังเกินไปอย่าง มันดังมากกูเบื่อเลย ไม่อยากจะแคสนะบอกไว้ เกมมา เคลียร์เลนได้ดีแล้วนะ โอเค ขอนอนแป๊บนะครับ รอแป๊บนึง ข้อผม ถ้ามีแล้วก็ต้องเข้าไป ช่วงมีคนปากไม้แต่นี่แล้ว นะครับ ไปชิดนี่มันข้ามันไงไก่บ้า ไก่บ้าแชมป์ แชมป์แชมป์ แชมป์แชมป์ โอเค นี่ผมก็ได้เตรียมของไว้นิดนึง เชี่ย โอเค โอเค โอเคแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนทักมา แป๊บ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 โอเคผมจะไม่เปิดนะ เฮ้ยมันทักมาเพื่ออะไร
ไอ้มือ
เจอมากันต่อเลย นะครับผม เฮ้ยซอมบี้บ้าเฮ้ยมึง นี่นะนี่นะซอมบี้ซอมบี้ ว่าเสียเฮ เฮียเฮ ทำผิดว่ะ เฮ้อ แล้วกูลืมควานดิมึงคิดดูดิ ถ้ากูลืมควานมึงคิดดูดิ กูลืมควาน กูลืมควาน อิชิปะลังอีปะลังเชีย เชียปั๊บปั๊บปั๊บ โทรศัพท์มันมากเออมันหนักโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควาน มึงลื่นนะ ไม่คุย แค่มามาจะไม่ไกลบ้านนะ โอเค โอ้ยเชี่ย มามามาจะไม่ไกลบ้านนะ สามวันสอง เป็น ไม่ได้ต้องเป็นสองเป็น น่าจะเล็กกว่า หนึ่งสองโอเค มามามา มามามาเฮ้ยใช้ผิด กูทำผิด ปั๊บ ปั๊บทำถูกแล้ววะ ปั๊บ ปั๊บ อิมุจิอิมุจิเอ๊ะ มามา มาทำไมให้ไกลบ้าน มามาทำไมไอเชียโดดไม่ขึ้น มาไอเชียโดดดีว่าไม่ ปุ่มโดดไม่ได้แล้วมา ไม่ไกลบ้านนะ เท่าไหร่ สามชั้น เชีย มา มามาทำไมไกลบ้านนะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม กดย่องเสียง อันยมาเซโย อันนมาเซโย ไม่รู้ว่า ทำมาตั้งไม้ตั้งเยอะว่าเปลืองไม้ไปตั้งชุดหนึ่ง โอ้โห เฮ้ย เออชุดนึงถูกแล้วเออชุดกว่า มามา ก็เสียงเบาไปก็ต้องขออภัย กันด้วย นะ ครับผม โอเค ไม่ใช่อย่างนี้ดิ ไม่ใช่อย่างนี้สิจ้า น้องจ้าพี่ลาจ้า พี่ลานะจ้า เฮ้ยก็ถูกแล้วนี่ว่า ว่าแต่คุย กันละรวยกันละรวยกันละรวยกวยกวย กันไว้ครับตรงนี้ต้องกันไว้เยอะ กว่าแล้วทำไม มือมือมือ เฮ้ยไม่ต้องคุยต้องขอไป กันด้วยนะ ครับผม มีคนซ้อนแน่ มันมีคนเสือก มันมีคนเสือก เฮียนี่ ว้าวอย่าน้อยเกิน ตรงนี้ไม่พอ ไม่พอ พออะไรแล้ววะ เฮ้ย เช
เตาเตากาต้นบ่อดี
โอ้โห บ้านนี้เป็นบ้านที่ โคตรสมบูรณ์ผมชอบอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ จริงๆไม่ชอบแม้แต่นิดเดียว แมงโคตรโบแมงโคลดโบ สุดยอด เชี่ย โอเค โอ้ที่กูวันนี้น่าจะไม่พอนะ มันน้อย เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ ต้องไหม การมีสอง ตรงนี้ก็สอง โอเคครับ จุ๊บจุ๊บอิมุจิ อิมุจิ อืม จริงๆผมจะมาเป็นบล็อกหินแต่ เป็น cobblestone แต่ ผมไม่มี ทำไมไม่มี มันไม่มีที่รัก ทำไงได้ที่รัก ทำไงได้ที่รักไม่ใช่ละ โอเค มา
ไหนไม่เรียนปีเต้นนี่
ไม่เรียน เชี่ยไม่มีคนมาสารแนบ ผมเบื่อนี่ ผมเบื่อคุณเข้าใจไหม ผมเบื่อคุณดูครับ มันดังเกิน มันดังเกินเหตุอ่ะ เออ ดังเกินเหตุอ่ะ ถ้าผมดังได้ผมก็ดังได้บางคำอ่ะ เออ เบื่อนี่ครับ ครับ ผมเบื่ออย่างนี้แหละครับ เชี่ยวางให้เปลืองบล็อกเลยวะ ผมเบื่ออย่างนี้ครับผมก็สู้ไปอ่ะ เชี่ย มามา ไอ้ชัก ไปอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เออนะ เนาะ ละเนาะ ละเนาะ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  ละเนาะ ละเนาะ กูถือนี่อยู่กี่นาทีแล้ววะ ต้องการแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้ แต่เพลงก็เสียหมดร้องไปอ่ะ เพลงก็เสียหมด ต้องการแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้ ก็ไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความภูมิใจเขาเพียงจะคิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันเหนื่อยเขาแค่ต้องการสนใจแล้วกูยังไงวะ ไอชิบกูออกยังไง โอ้จุ นี่ไงจ๊ะ แฟนจ้า ซื้อมาแล้วจ้า เอ็น พี ซี จ้า เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี โอเค นี่ครับเป็นการ สุดยอด เจ้าโจรมัน ไอ เอ็น พี ซี ออกเลย เฮ้ย เอ็น พี ซี ออก มามาทำไมไกลบ้านนะ เจ็บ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  เฮ้ยไม่ใช่ว่าอย่างนี้ไว้คุยเอ้ยมึง มึงคุยเว้ย มึง ก็นี่ชิบ โอเค เดี๋ยว เอ้ยไปไม่ได้ว่ะทางนี้กูลืมไปไว้ โอเค เอ็น พี ซี เข้าง่ายครับ นี่ครับ เอ็น พี ซี เข้าไงครับ ชิปหายนะครับ ต้องแก้ยังไงตอนนี้เออ ตอนนี้แล้วก็ ตึ๊กตึ๊กโอ้โห อันนี้ ไม่ครับกากโคตร โคตรโคตรกากเลย โคตรกากเลย โอเค เติมต่อเติม มันจะไม่เสียนาฬิกาไปแชร์แล้วครับของคนอื่นมาแล้ว โอเค ไอ้เหี้ย เดี๋ยวอู้จะมาต้นกลางมันไม่กดกด เออ โอเค เช็คดูความเรียบร้อยหน่อย เหี้ยแล้วมันคือดี พวกบ้าบ้า บ้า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  อะไรของพวกมัน นั่นนั่นแหละ ก็ คลิปนี้นะ ยังไม่ลาไปทีพอดีว่า ยังไม่เสร็จที ว้าว เขากำลังกลายเป็นสไปเดอร์แมน จุ๊บ คลิปนี้ก็ต้องลากันสำหรับวันนี้
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้า intro นี้กากเกินไป ก็ต้องขออภัย เดี๋ยวผมค่อยพัฒนานะครับผม เย็ดแค่